ปาดรอนะอ่า
ให้หวีอยู่หน้ารถ
แค่นี้ก็สาวกินแล้วจะหวีไหน เอฟ ซี วันนี้เราอยู่กับพี่เนี้ยนะ ตอนนี้เป็นศูนย์กระจายสินค้าซานโฮโมเดลเรียบร้อยแล้ว ข้างหลัง โอ้
<laughs> ครับ
เราไปใกล้ๆกองสินค้าเราหน่อยดีกว่าพี่เนี้ย นี่ไงใช้ใช้ดีหรือไม่ดีเนี่ยลงใหญ่เลย
ใช้ใช้แล้วติดใจครับ
อ๋อ ติดใจเห็นว่าญาติพี่น้องหรือคนในพื้นที่เรานี่สนสนใจเยอะเลยนะ
ครับ
เนาะ วันก่อนเราแอบตามไปนี่คือมีแต่สวนใหญ่ที่เขาใช้นะ
มี ครับ
เนี่ยอันนี้ลงรอบที่เท่าไหร่แล้วพี่เนี้ย
รอบที่ สอง
รอบที่สอง
ปีปีในเดือนนี้รอบที่สองครับ
หลังจากตัดเนี่ยนะ
ครับ
เฮ้ยหลังจากตัด
รอบที่สอง
รอบที่สอง
ครับ
รอบละกี่ถังเนี่ย
สี่สิบถังครับ
สี่สิบถังไงสิ
รอบสี่สิบถัง
นี่มันขนมหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหนี่ถังหนักๆเลยนะ เนี่ย
อย่างหนักนะครับคนเดียวยกไม่ขึ้นนะครับ
เอฟ ซี เนี่ยซานโฮโปแคลเนี่ย มันเป็นอ่ะเดี๋ยวพี่เนี่ยเราย่อให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ตอนนี้คือมันชื้นมันแปะติ๊กเกอร์ไม่ค่อยติด <laughs> นะ อันนี้คือแร่ปรับสภาพดินเนี่ยตัวนี้เก่งเรื่องปรับ พี เอช
ครับ
หลังจากที่เราตัดลูกขายฟื้นฟูต้นเนี่ยตัวนี้จำเป็นมากเพราะเขาจะเข้าไปเคลียร์ในเรื่องของธาตุอาหารที่มันจับตัวกันมันตกตะกอนกันเนี่ยเขาจะเหมือนไปไปทำให้พืชกินปุ๋ยได้ดีขึ้น แล้วก็เขามีความเป็นด่างนะ จะทำให้พวกเชื้อลงเชื้อราที่มันเนี่ยมากับฝนมากับอะไรเนี่ยสะสมอยู่ตอนเนี้ย ชะลอในการที่เขาจะขยายตัวไง สำคัญมากช่วงฝนนี่นะเดี๋ยวสมมุติว่าฝนซาเนี่ยใครยังไม่ได้ใส่ต้องรีบใส่
ครับ อ่าฮะครับ
ถ้าไม่ใส่นี่เชื้อราเขาจะเริ่มก่อวอร์ดนะ
รวมทั้งไฟท็อปได้ไหม
ท็อปนั่นแหละตัวเก่งเลยโอ้โหเน่าคอดิน
ครับ อ่าฮะ
ฉะนั้นใครที่ฉีดตัวนี้ก็จะเรียกว่าบรรเทาเบาบาง
อ่าฮะครับ
ฉีดอัดไปที่โคนต้นแล้วก็กระจายไปทั่วทรงพุ่มตัวนี้เก่งมากต้องใช้ใครเผลอไม่ใช้ปีเดียวกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย
อ่าครับ
เหมือนมันเป็นตัวป้องกันแล้วกัน เอฟ ซี ตัวนี้เก่งแล้วก็สวนใหญ่ที่เขาให้ความสำคัญเขาก็ฉีดทุกต้น สวนเราฉีดหมดยัง
ฉีดหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ครับฉีดเสร็จแล้วครับ
กี่แปลงพี่
สามแปลง
สามแปลง เอฟ ซี
แต่ยังมีแปลงเล็กแปลงหนึ่งยังไม่ได้ฉีดแปลงต้นเล็ก
แปลงเยอะแท้ละ
<laughs>
อ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวเราดูนี่สินค้านี้ได้ข่าวว่าปุ๋ยหมดนะ
ครับ
มาวันไหนอ่ะ
อันนี้น่าจะมาพรุ่งนี้นะอ่าสิบสองสามสาม
สิงห์ใหญ่ทำใบนะ เอฟ ซีตัวนี้เก่งนะ
ครับ
เดี๋ยวหันให้กล้องดูหน่อย อ่ะ
อ๋ออันนี้ใช้แล้ว
เนี่ย ตัวนี้เรื่องใบ ตัวเดียวจบนะ ไม่ต้องใช้ตัวเสมอไปดึงไปดึงไปแล้วยุ่งยาก
ครับ
ปีที่แล้วพี่เนี้ยตัวเดียวไหมทำใบ
ตัวตัวเดียวครับตัวเดียวจบเลย
จบเลย แล้วสวยปิ๊งไหม
สวยนะครับ
มีแต่ว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดออกใบ
<laughs> ใช้ใช้แล้วติดครับ
ใช้แล้วติดนะ
ครับติดใจครับ
ติดใจอ่ะอันนี้คือทำใบ เอฟ ซี พอมาดูทำลูกหน่อยมีครบนะ
ครับ
อันนี้สะสมอาหารช่วงดอกนะครับ นี่ เอฟ ซี สะสมอาหารช่วงเป็นดอก นะก็ใช้ในช่วงทำใบสุดท้ายก่อนทำสารก็ สิบสอง หกสิบสอง ใส่เลย
ครับ
แล้วก็ไปจนถึงตัดขายเลยนะขยายผลอะไรเงี้ยอันตัวเดียวจบเลย
ครับ
ปีที่แล้วพี่เนี้ยใช้ตัวเดียวไหม
ปีแล้วใช้ตัวเดียวแต่แต่
สูตรเดียวยาวเลย
เอ้ยปีแล้วผมใช้ตอน ตอนสะสมใบยังใช้แล้วนะ
ตอนเป็นลูก
ใช้แล้วใช้ใช้ใช้
ตอนเป็นลูกก็ใช้ตัวเดียวยาว
ครับตัวเดียวยาว
ไม่มีตัวอื่นเลย
ไม่มีเลย
ง่ายไหม
ง่ายครับใช้ง่าย
ลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกน้อยลูกอะไรสูตรเดียวเลย
สูตรเดียวเลยครับ
สวยปิ๊ง
ครับดีครับสวยครับ
สวยปิ๊ง
ครับดีครับสวยครับ
<laughs> มีอะไรไม่ดีบ้างเนี่ยของเรา
<laughs>
<laughs> ดีทุกอย่าง โอ้โหแล้วนี่ตัวเก่งกันนะ
ครับ
โปรแคปเราพี่เนี้ยยังไง โอ้โห นี่ อยากให้กล้องได้ดูตรงนี้ ธาตุอาหารรอง
ครับ
นะครับวัตถุดิบหลักก็คือยิปซัมบริสุทธิ์นะครับในนี้เขาจะอุดมไปด้วยธาตุอาหารรองแล้วก็บวกโบรอนนะครับแคลเซียมกำมะถันแมกนีเซียมโบรอนครบทางดิน ฉะนั้นถ้าใช้กลุ่มทางดินของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยสิงห์ใหญ่โปรแคลโปรแคปเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้พวกตัวเสริมอื่นๆเยอะ
ครับ
พี่เนี้ยได้ใช้อันอื่นเสริมมั้งไงเวลาฉีดทางใบอะไรพวกเนี้ย
ผมไม่ได้ใช้เลย ก็
ใช้เดียวจบเลยนะ
ใช้แค่ผลิตภัณฑ์ของ
อืม
ซานโฮล้วนๆเลยพวกนี้
เหรอ สวยปิ๊ง
ครับ
โอ้โห เอฟ ซี สวยปิ๊งนะ นี่ก็คือทางดินเราเนี่ยโปรแคลโปรแคปสิงห์ใหญ่สองสูตร เออเราไม่มีทางใบตั้งโชว์นะพี่เนี้ย ไป เอฟ ซี ทางใบเราก็มี สองตัว
ไหนขอชื่อก่อน
อ่าทีนี้ทางใบเรามีแค่สองตัวนะ เอฟ ซี ตัวนี้เป็นเหมือนตัว เสริมเลยตัวรวม ตัวเดียวจบนะครับตัวนี้เป็นตัวเสริมความแกร่ง แล้วก็เหมือนป้องกันแดดป้องกันลาไปในตัวนะตัวนี้เขาเน้นเหมือนสะสมอาหารทำใบแตกยอดแตกอะไรพวกนี้ติดดอกดีใบมาดีลูกขยายดีอยู่ใน ไอ ไนน์ ตัวเดียวเหมือนกันนะครับทีนี้ช่วงทำดอกก็จะมีแค่ผึ้งเทอร์โบเข้ามานะครับ ตัวนี้เรื่องดอกไว้ใจเลยพึ่ง ที บี เขาชอบเรียกย่อกัน พึ่ง ที บี อันนี้ก็จะ T เบอร์แพน <laughs> ที บี แพนนะเขาเรียกย่อกันหมดเลย เอฟ ซี ช่วงดอกตัวนี้ดอกมาง่ายไหมพี่เนี้ย
มาง่ายครับมาง่ายมาเยอะ
ง่ายจนตกใจ
ครับ
แล้วรู้สึกว่ามาก่อนเพื่อน
ครับครับเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวปีนี้ได้ลองใหม่ <laughs> ปีปีปีแล้วมาแบบงงๆแต่มามาดีครับ
ปีที่แล้วมีแต่ มาไม่รู้ตัว
มาไม่รู้ตัว
ใบเบยตันว่าไม่รู้
ครับ
แต่มาก่อนเขา
ครับ
ได้ข่าวว่าสมาชิกแถวเนี่ยหรือเนี่ยคนในหมู่บ้านเราเนี่ยโอ้โหจอดดูจอดดูตลอด
ครับ
นะครับโอ้โห
หลาย
นี่นี่เราเดินอยู่เฉยไม่ได้ยุงเยอะนะอีกตัวหนึ่งเลยเข้ามาปีนี้ไฮไลท์เลย ตัวเรียกใบ บูทดินที่พี่เนี้ยบูทดินไป
ครับ
ตัวขยายราก
ครับ
อ่าจะทำให้ใบมาพุบพับเยอะแยะมากมายอ่ะตัวนี้ใช้ทั้งดินนะ เอฟ ซี สินค้าหลักๆมีแค่นี้ ก็จะมีแคลเซียมโบรอนอีกตัวหนึ่งในช่วงดอกมาแล้วก็เริ่มฉีดแคลเซียมโบรอนได้ฉะนั้น เอฟ ซี เห็นว่าแปลงเราก็บูทหมดแล้วทำทุกอย่างหมดแล้ว
บูทแล้ว ครับ
โปรคงโปรแคลใส่หมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราขอดูหลักฐานหน่อยพี่เนี้ย
<laughs>
เพราะว่าเห็นน้ำขาวๆนี่นองเลย โอ้โหนี่ถังอะไรเกลือเลยเนี่ย
อันนี้แหละครับโปรแคลครับ
เหรอ
ที่ใช้ไปแล้ว
ใช้หมดแล้วเหรอ
ครับ
หมดแล้วจริงเหรอพี่
ครับ
โอ้
ถังวางเกลือนแล้วครับ
เอฟ ซี หมดจริงนะ ดูดิ โอ้โห
ตอนตอนตอนซื้อดูเหมือนแพงแต่พอผลที่ออกมารู้สึกพอใจครับ
อ๋อ
แล้วเรามองจากราคาเรามองเรามองเหมือนแพง
อืม
ต่อถังอะ
สะดุ้ง
ครับแต่พอใช้ใช้เสร็จแล้วผลที่ได้ผลที่ได้รับมันพอใจ
เออเราเรียกงี้ว่า
แล้วเราก็มองว่าไม่แพงไม่แพง
มันไม่แพง
ครับ
พอสุดท้ายแล้วผลประกอบการมันมา
ครับ
มันไม่แพง
ครับ
ใช่ไหม อ๋อคือบางคนก็อาจจะตัดสินใจในเรื่องของเอาราคาเป็นที่ตั้ง
ใช่
ไม่รู้หรอกผลลัพธ์เป็นไงแต่รู้สึกว่าราคานี้ไม่ไม่เหมาะกับเรา
ครับ ได้ยินราคาครับรู้สึกแพง
อ๋อ
แต่พอใช้แล้ว จากจากผลตอบรับที่เราใช้ไปแล้วดีครับ
ดีใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ปีนี้เห็นว่าไปฉีดกันเต็มเลยแถวบ้านเรา
ครับเพื่อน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 ๆแล้วก็พี่น้อง
พี่น้องขับไปไหนก็ต้นขาวต้นขาว
ครับโคนขาว
คนขาวคนขาวเลยนะ เอฟ ซี อันนี้คือที่เราฉีดกันหมดแล้วเนี่ย เอฟ ซี ไม่เหลือเลยถังนี้ไปใส่ข้าวสารแล้วนะ
ครับ
เห็นว่าคนงานจองหมดเลย
<laughs>
อันนี้คือฤดูกาลที่ผ่านมาพี่เนี้ย ใช้ซานโฮโมเดลเต็มระบบเลย
ครับ
ไม่ได้แบบว่ามีปุ๋ยมีอะไรตัวอื่นมาทดลอง
ครับ ครับไม่ได้ลองอันอื่น
เหรอ แล้วคือพอใจเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
ใช้ไปแบบงงๆครับปีที่แล้ว
เพราะว่าใช้ตามโปรแกรม
ใช้ตามโปรแกรมครับไม่ไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่าใช้ตามโปรแกรมที่
เออ ข้อดีของพี่เนี้ยคืออยากให้ทำอะไรบอกมา <laughs> เดี๋ยวทำตามนั้น แล้วเดี๋ยวมันได้ดีเองเลย
ฮะ
เห็นว่าผลผลิตปีที่แล้วเพิ่มขึ้นตั้งหลายตัน
ครับมันเพิ่มขึ้นครับ
มันจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่อะพี่
จากห้าสิบเป็นเจ็ดสิบห้าห้าสิบตันเป็นเจ็ดสิบห้า
โอ้ผลผลิตเพิ่มขึ้นประมาณ
ครับ
เกือบเท่าเกือบครึ่งนึงอะ
ครับแต่ส่วนหนึ่งเอ่อส่วนหนึ่งก็คืออายุต้นเลี้ยงก็มีผลนิดหน่อย
อืม
อ่า
ต่อต้นมันมันแก่มาปีนึง
ครับ
อืม ก็คือง่ายๆอ่าพี่เนี้ยหมายถึงว่าต้นมันแก่มันอาจจะไว้ลูกได้เยอะขึ้นกว่าเดิม
อ่าอันนั้นก็นิดนึงแล้วก็
อ่า นิดนึง
อ่า แล้วแล้วแต่แต่พอน้ำหนักได้ขึ้นมาเยอะเลย
น้ำหนักขึ้นมาเยอะ
ครับ
ถ้าเราพูดถึงว่าน้ำหนักลูกปีก่อนกับปีนี้มันต่างกันไหม
เอ่อน้ำหนักปีนี้ดีกว่า
อ๋อ
ครับ
ก็คือลูกอาจจะมองเท่ากันแต่ว่าปีนี้ได้น้ำหนักมากกว่า
ฮะ เวลาครับเวลายกกันมันหนักฮะ
อืม แล้วช่วงที่เราขายเนี่ยราคาอะไรเป็นยังไงดีไหมพี่ช่วงนั้น
ตอนนี้ผมขายราคาลงมาเยอะแล้วครับ
เหรอ
ครับ
เหตุผลที่ทำไมออกก่อนแล้วมาขายหลังเพื่อน
<laughs> ราคาเริ่มลง
อ่ะ
พอราคาลงผมก็รอราคาว่ามันจะดีดขึ้นไหม
อ๋อ
สุดท้ายรอไม่ไหวครับ
เหรอ
<laughs> ลงลงอย่างเดียวปีนี้
เราเก่งกันตัวเราเก่งแทนแล้ว
ครับ
ราคาไม่ขึ้นสักที
<laughs> เก่งจน
เออ
จนต้นน่าจะโทรม
อ๋อ เอฟ ซี อ่ะอันนี้
แต่แต่แต่ต้นมันยังสดชื่นนะปีนี้
แต่สภาพต้นพี่เนี้ยเขียวปึ๊ดหมดอะ
ครับ
ไม่รู้ว่าโซมเป็นยังไงดีกว่า
ฮะ
นะ ปีนี้เท่าที่เราเราจับประเด็นได้คือพี่เนี้ยอาจจะหลุดไปเรื่องเดียวคือ ดึงเวลาในการขายนานไปหน่อย
ใช่ใช่
ทำให้หนึ่งน้ำหนักลงก่อนนะ น้ำหนักหาย
อืมปีเนี้ย ผมเนี่ยตัดได้อยู่ในร้อยสี่สิบห้าของผมยังได้ตอนนั้นนะ
อ๋อ
แต่ผม เห็นราคากำลังลงก็เลยเลยไม่ตัด
เรากะว่าปีนี้เดี๋ยวมันจะเหมือนเหมือนปีก่อน
ครับ
แต่ราคาไม่ยอมขึ้นเลย
ครับมันไม่เหมือนปีก่อน
เห็นว่าไปเหลือร้อยสิบกว่าบาทตอนนั้น
ครับเหลือร้อยสิบหกบาท
นั่น เอฟ ซี อันนี้คือ คือแต่ละปีมันไม่แน่นอนนะ
มันไม่แน่นอนครับ
ถ้าเดี๋ยวถ้าถ้าปีนี้ฤดูเนี้ยถ้ามีจังหวะรูดเลยไหม
ปีนี้คง <laughs> เอาเร็วแล้วกัน <laughs> ปีนี้จะนับวันแล้วครับ <laughs> เอาไม่เกินร้อยสิบร้อยสิบวันตัดเลย
ไม่รอ ไม่รอราคาแล้วนะ
ครับ
<laughs> ไม่รอลุ้นแล้วนะ
ครับ
อ่ะ เอฟ ซี อันนี้คือผลลัพธ์จากที่สวนพี่เนี้ยใช้เอง ใช้ดีจนที่ที่แบบว่าเฮ้ยญาติพี่น้องอยากจะใช้บ้างก็เลยเป็นศูนย์กระจายสินค้าเลยเรียบร้อยแล้วที่อำเภอมะขาม
ครับ
ใช่ไหมแถวเนี้ย
อำเภอมะขาม
อันนี้เขาเรียกอะไรบ้านอะไร
บ้านคลองเวน
บ้านคลองเวน
ตำบลปัทวีครับ
อ๋อ พิกัดอยู่ประมาณบ้านคลองเวนเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ส่วนกลางให้ก็โทรมาถามกันเอาว่าเออถ้าอยากมาติดต่อพี่เนี้ยเพราะพี่เนี้ยเนี่ยไม่ค่อยมีสัญญาณ เอฟ ซี ขึ้นเขามั่งอะไรมั่งคือโทรหายากมาก
ฮะ
เดี๋ยวคือต้องนัดกันตอนเย็นอย่างเดียวเลยเจอกันตอนเย็นอะไรเงี้ยถ้าจะมาเอาของของนะก็ติดต่อส่วนกลางมาเดี๋ยวเราประสานงานให้ถ้าอยากมาในส่วนบ้านคลองเวนตำบลปัทวีอำเภอมะขาม
ครับ
นะครับมีของครบทุกตัวพี่เนี้ย
ครับ
การันตีให้ชาวสวนที่เราสบายใจนะพี่ซานโฮโมเดลเป็นไงพี่
ครับใช้ง่ายครับ ใช้ง่ายใช้ตามโปรแกรมเลยครับ
และผลลัพธ์เป็นไงพี่
ผลลัพธ์ดี ผลลัพธ์ดีครับ
เยี่ยมนะ
เยี่ยมเลยครับ
อ่ะ
เยี่ยมครับ
เอฟซี ไปย้อนดูคลิปของพี่เนี้ยนะมีโอ้โหสามสี่สิบคลิปแล้วมั้งของพี่เนี้ยเนี่ยใน YouTube นะผลลัพธ์ที่ผ่านมาทั้งปีมีคลิปให้ดูตลอดนะครับไปย้อนดูกันและเดี๋ยวใครที่อยู่แถวนี้ก็มาหยิบจับสินค้าซานโฮโมเดลได้ที่ศูนย์กระจายสินค้าอำเภอมะขามนะครับโอเคนะครับทีนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ